วันนี้เราจะมาพูดถึงศัพท์แล้วก็คำสนทนานะคะ ในการสั่งอาหารแบบสไตล์ฝรั่งเนาะ I'm allergic to seafood. I'm allergic to seafood ก็คือฉันแพ้อาหารทะเล I'm allergic to milk. I'm allergic to milk ก็คือฉันแพ้นม เวลาลูกค้าไม่ชอบอะไรนะคะ สามารถพูดง่ายๆก็คือใช้คำว่า no no ที่แปลว่าไม่นะคะ ตัวอย่างเช่น I would like pad thai with chicken, no peanut. No peanut ก็คือขอผัดไทยใส่ไก่ ไม่เอาถั่ว I would like pineapple fried rice, no pineapple ก็คือข้าวผัดสับปะรด ไม่เอาสับปะรดนะคะ อันนี้คือไม่ได้เป็นเรื่องตลกนะ ก็คือเกิดขึ้นทุกวัน คำต่อไปก็คือคำว่า add add ก็คือเติมเข้าใส่นะคะ หรือว่าเพิ่ม I would like to order pineapple fried rice. Add more chicken. ฉันขอสั่ง pineapple fried rice ก็คือข้าวผัดสับปะรด แต่ว่าเพิ่มไก่เข้าไปอีกนิดนึงได้ไหมคะ Add more chicken. Light or easy. Light ที่แปลว่าเบา easy ที่แปลว่าง่ายนะคะ แต่ถ้าหากว่าเอามาใช้ในร้านอาหารเนี่ย จะแปลได้ว่าใส่นิดเดียว ใส่ไม่เยอะ Can I have Coke with light ice? Can I have Coke with easy ice? ก็คือทั้งสองอย่างแปลว่าขอโค้กแต่ว่าใส่น้ำแข็งนิดเดียว หรือจะพูดว่า Can I get Thai basil stir fry chicken with light oil? ก็คือขอสั่งผัดกะเพราไก่ แต่ว่าใส่น้ำมันนิดเดียวได้ไหมคะ อีกคำก็คือใช้คำว่า a lot a lot หรือว่า very นะคะ ที่แปลว่ามาก ตัวอย่างเช่น Can I get pad thai chicken very spicy? Very spicy ก็คือฉันขอสั่งผัดไทยไก่แบบเผ็ดเยอะๆ นะคะ Can I get Coke with a lot of ice? With a lot of ice ก็คือฉันขอโค้กแต่ว่าขอน้ำแข็งเยอะๆ ได้ไหมคะ เราเอากับข้าวมาส่ง แต่ก็คือบังเอิญว่าผิดจากที่ลูกค้าสั่งนะคะ เราควรจะพูดว่ายังไงดี สมมุติว่าลูกค้าสั่งผัดไทยไก่ใช่ไหมคะ แล้วก็เรายกมา Here's your pad thai tofu. ลูกค้าจะบอกว่า I think I ordered it with chicken. ฉันคิดว่าฉันสั่งเนื้อไก่นะ I think I ordered with chicken.
เราในฐานะที่เป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ จะต้อง respond ว่า "I'm sorry, I think I ordered the wrong meat. Is that okay for you?" ก็คือเราถามได้นะ บอกว่าถึงเขาจะสั่งไก่เนี่ย "Is that okay for you?" ส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่า "Oh, that's fine, it's happened. That's fine, it's happened." ไม่เป็นไร ผิดพลาดได้ ก็คือฉันจะกินผัดไทยเต้าหู้เนี่ยแหละ แต่บางคนก็คือไม่เอานะคะ ถ้าลูกค้าบอก "I'm gonna take it back to the kitchen and I'll bring you a new one. I'm gonna take it back to the kitchen and bring you a new one." ก็คือเดี๋ยวฉันจะส่งกลับไปในครัว และเดี๋ยวเราจะเอาอันใหม่มาให้นะคะ Sorry about that. It's my fault. It's my fault. ก็คือเป็นความผิดของฉันเอง I'm sorry. I'll fix it right now. ก็คือเดี๋ยวฉันจะทำให้ตอนนี้เลย I'll go get it right away. I go get it right away. เดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้ตอนนี้เลย พูดตรงๆเลย I totally forgot about it. I totally forgot about it. ก็คือว่าฉันลืมจริงๆอยู่ แต่ลูกค้าก็คือจะมีสองประเภทนะคะ เป็นที่แบบว่าเรื่องไม่ค่อยเยอะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือว่าจะเรื่องเยอะ ก็คือผิดเล็กน้อยเนี่ยคือจะไม่ยอม อันนี้คือเราต้องเข้าใจนะ เพราะว่ามันเป็นงานของการบริการนะคะ ลูกค้าแต่ละคนก็คือจะแตกต่างกันไปเนาะติว่ากับข้าวไม่ค่อยอร่อย ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะใช้คำว่า "I think is a little bit too salty. A little bit too salty." ถ้าได้ยินอย่างนี้ก็คือเค็มไป Too sweet. Too sweet. หวานไป Too spicy. Too spicy. เผ็ดไปนะ พวกเนื้อในกับข้าวเนาะ I think my meat is overcooked. I think my chicken is overcooked. ก็คือฉันคิดว่าไก่เนี่ย มันแข็งไป ก็คือว่า cook นานเกินไป My chicken is undercooked. The chicken is undercooked. ก็คือไก่ไม่สุก อันนี้คือเรื่องใหญ่นะ เพราะว่าบ้านเรานี่สามารถกินเนื้อสุกๆ ดิบๆ ได้นะคะ แต่ที่นี่นะ ถ้าไม่ใช่เป็นสเต็กนะคะ ที่ลูกค้าสั่งว่าเอาแบบ rare หรือว่า medium เนี่ย คือทุกอย่างจะต้องสุกนะคะ โดยเฉพาะไก่นะ ไก่ไม่สุกบางทีเขาอาจจะว่า "My chicken is raw. My chicken is raw." บางคนเนี่ยเขาอยากให้เนื้อของเขาเนี่ยสุกมากๆ ตอนที่เขาสั่งเนี่ยเขาอาจจะบอกว่า "I want my chicken very well done. I want my chicken very well done." Well done ก็คือเอาแบบสุกๆนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้น และลูกค้าถามหา "Can I talk to the manager? Can I talk to the manager?" อันนี้แสดงว่าไม่ดีนะคะ ก็คือจะทำการ complain เกี่ยวกับอะไรบางอย่าง เส้นผมเนี่ยตกลงไปในอาหาร บางคนถ้าหากว่าเจอเส้นผมเนี่ยอาจจะหยิบออกนะคะ บางคนคือเขาก็ไม่ว่าอะไรนะ ว่า "There's hair in my food. I just want to let you know, but it's okay." อันนี้แสดงว่าไม่เป็นไร ก็คือกินต่อได้นะคะ แต่คืออยากจะบอกไว้เฉยๆว่าฉันเจอผมนะ ต่อไปจะได้ระวัง อย่างที่สองก็คือ "There's hair in my food. There's hair in my food." ถ้าเรา offer ว่า "Would you like a new one? Would you like a new one?" ก็คือเอาใหม่ไหม ฉันเอาอันใหม่มาให้ไหม ถ้าเขาบอกว่า "No, thank you" ต้องรู้โดยทันทีนะคะว่า อาหารจานนั้นเนี่ยห้ามคิดตังค์ I will let the kitchen know and will be more careful next time. Will be more careful. <laughs> We will be more careful next time. จะมีลูกค้าบางประเภทนะคะ ที่มาทานอาหารแล้ว บอกว่า "I don't like it. I don't like it and I don't want to pay for it." ก็คือไม่ชอบและฉันก็จะไม่จ่ายเงิน อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะจัดการแบบไหน ถ้าหากว่าไม่อยากเรื่องเยอะก็คือยอมไปนะคะ ก็คือเราจะไม่ยอมนะ เราก็จะบอกว่า "I'm sorry, but I can't just let you not pay for the food." เราก็อาจจะพูดแบบนี้นะ คำที่บอกว่า "The customer always right. The customer is always right." อันนี้ก็คือถูกนะคะ ลูกค้าต้องเป็นฝ่ายถูกตลอด แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งนะ ที่เขาบอกว่า "I have a right to refuse my service to anybody." ก็คือว่าฉันมีสิทธิ์นะ ที่จะไม่ให้บริการกับคนที่ฉันไม่อยากให้บริการ บางคนเนี่ยคือเขาจะมีป้ายติดอยู่นะคะ ในร้านสปา หรือว่าในบาร์หรือว่าในร้านอาหาร ถ้าหากว่า you ทำตัวป่วนขึ้นมา หรือว่าทำตัวมีปัญหา หรือว่าไม่ได้ทำตัวปกติเงี้ยคือเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้บริการนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการเป็นพนักงานเสิร์ฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่หนัก เป็นงานที่ถือว่าท้าทายนะคะ เพราะว่าเจอกับลูกค้าหลากหลายประเภท แต่ถ้าหากว่าเราวางตัวดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะ respect เรา เพราะฉะนั้นการสื่อสารก็ถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าถามอะไรแล้วเราตอบได้ บางทีก็คือมันทำให้การบริการหรือว่า service ในภาพรวมเนี่ยลื่นไหลเนาะ แล้วก็นี่ก็คือส่งผลกับรายได้ของเราด้วย วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ขอให้ได้ทิปเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ <laughs>